ครับกราบสวัสดีครับ <coughs> พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผม พบเจอกันอีกหนึ่ง อี พี เช่นเดิมพี่มาแล้วนะจ๊ะ แล้วยังมีองสามร้อยคู่ละห้าร้อยนะครับพี่ ดูให้จบก่อนนะพี่นะผมมีสิงห์หลวงพ่อเดิมพี่ เป็นเนื้อโลหะสำริดนะ นี่ขนาดบูชาครับพี่ สิงห์สามขวัญหลวงพ่อเดิมครับ เป็นเนื้อโลหะนะพี่นะอ่าพิมพ์เดียวกับ สิงห์งาแกะพ่อเดิมครับพี่นี่ครับสวยมาก นี่ครับพี่สวยมากครับพี่ ตัวนี้พี่ ตัวนี้ครับพี่น่าใช้ครับเก่า หนึ่งพันบาทจ้ะพี่จ๋านี่ขนาดบูชาเลยพี่นี่ครับหนึ่งพันบาทพี่น่าใช้ครับเก่ามาก เนื้อสำริดนะพี่นะ นี่ เนื้อสำริดครับพี่หลวงพ่อเดิมครับ แล้ว มีดห้านิ้วพี่ ด้ามไม้ฝักไม้นี่น่าใช้พี่น่าใช้สวยสวย อันนี้เป็นอ่า มีดหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะพี่ จานมือด้วย โอ้พี่เอ้ยสุดยอด หนึ่งพันสามร้อยบาทจ้ะพี่จ๋า มีดหลวงพ่อพรหม ห้านิ้ว หนึ่งพันสามร้อยบาทครับพี่ ด้ามไม้ฝักไม้จับเงินนะ มันมีมีหลายเล่มพี่ แล้วก็ มีดหลวงพ่อเดิมครับอันนี้มีดพ่อเดิมนะ ใช่ไหม ดูก่อนสิ อ๋อ อันนี้อันนี้อ่าไม่ใช่พี่พ่อเดิมพี่เป็นมีดหลวงพ่อ ทบอ่า นี่ครับพี่ มีดหลวงพ่อทบวัดชุนแดนครับพี่ สวยๆเลย มีหลวงพ่อทบวัดชุนแดนจ้ะพี่จ๋า หายากพี่ ไม่เขียนไว้ มีดหมอพระทบครับ มีดหมอพระทบครับพี่หนึ่งพันสามร้อยบาทครับพี่ น่าเก็บ นี่ครับมาบ้านมาได้พี่พระบ้านๆครับมาบ้านมาได้ และมีดพระเดิม น่องสิง ยังมีอยู่นี่เก่าสวยๆเลยพี่หนึ่งพันสามร้อยบาทจ้ะพี่จ๋า มีดพระเดิมครับ โอ้โหสวยสุดๆนะครับพี่ แล้วก็มีมีดปาดหมาก หรือมีดปอกหมากเนี่ยสวยมาก มีตะกรุดฝังตะกรุดด้วยสามดอกแบบนี้เคยติดรางวัลมาแล้วนะเคยส่งประกวด นี่สวยมาก นะพี่หนึ่งพันสามร้อยบาทครับมีดหลวงพ่อเดิม นี่เลยเถาวัลย์เลื้อย สวยๆเลยพี่โอ้โหจ้าพี่จ๋า ชอบพี่โทรพี่ add ไลน์มาครับพี่ ลิงจับเข่า หลวงปู่มหาศิลาพี่ตัวเนี้ยหกร้อยบาท พร้อมกล่องไปเลยสวยครับ นี่ครับพี่ สุดยอดครับพี่ พี่ชอบพี่โทรมานะ พี่ add ไลน์มานะ สวยมากครับพี่ แล้วก็เสือ เสือสมิงคำราม นี่ ปู่ศิลาครับ สวยพร้อมใบคาถาไปเลย หกร้อยบาท เสือเหลียว เขี้ยวเสือแกะหลวงพ่อปานนะพี่นะเนี่ยส่วนข้างอะเสือเหลียว น่าใช้สวยมีอยู่ตัวเดียวเนี่ยพี่ หนังมีหนังเสือให้ครบเลยเนี่ย ตัวนี้ครับพี่เจ็ดร้อยบาท เจ็ดร้อยบาทครับพี่ สมเด็จ งาแกะหลวงพ่อเดิม นี่เป็นงาแกะนะพี่นะ แกะมือสวยๆเลย มีจานด้านหลังเนี่ย สวยมาก เจ็ดร้อยบาทพี่งาแกะ แล้วเคี่ยวหมูตัน สวย หกร้อยบาทที่พี่จ๋าเคี่ยวหมูตันนี่สวยนะ จับเงินด้วย ตันตึ๊บตันตึ๊บนี่ ของดีในตัวครับเคี่ยวหมูตัน หกร้อยบาท หกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋า แล้วก็ กุมารงาแกะ ตัวนี้พันสามนะ พ่อกวยรุ่นแรก สวยฉ่ำวิ้งเลย นี่ กุมารพ่อกวยนี่ยอด พันสามครับ แล้วก็ เขี้ยวหมูตันอันนี้อันใหญ่หน่อย ตัวนี้ก็หกร้อยเอาหกร้อยนี่ตันตึ๊บตันตึ๊บ นี่ตันตึ๊บ ใหญ่ นะใครชอบขนาดไหนนะมีสองเนี่ยฮะพี่ดูเอา ตัวละหกร้อย ตะกรุดหลวงพ่อทองสุข นี่หนังเสือ นี่ตะกรุดมีหนังเสือครับเห็นไหมแล้วก็คุมด้วยคังอุ้ยหายากสวย เอาหกร้อย หกร้อย พี่ชอบพี่โทรนะ แล้วก็ หนังหน้าผากเสือพระกวยนี่ จานมือพระกวยครับหกร้อยพี่ชอบพี่โทรพี่ add ไลน์ครับ แล้วก็งาแกะพระพุทธ หลวงพ่อเดิมครับ มีงาแกะพิมพ์พระพุทธ หกเจ็ดร้อยถ้าเป็นงาแกะเจ็ดร้อยนะพี่นะ ปิดตาปุเอี่ยมวัดหนัง ไปดูดีสำริด โคตรสวยเลย พร้อมตลับฝังเพชรไปเลย สวยมากเลยพี่ แล้วเจ็ดร้อยบาทพี่เจ็ดร้อย พระสวยนะเนี่ยฮะ แล้วก็ หล่อโบราณไม่รู้ที่ ใครรู้ที่ไปได้เลยพี่เอาหกร้อยนะ เก่าเนี่ยสองหน้าด้วยครับพี่ ตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง ก้นแมงสาบมีลงรักดำๆเลยพี่ เลี่ยมเก่าๆโบราณ หกร้อยบาท วันนี้อยากขายอยากขาย นี่พร้อมตลับไปเลยนี่ <coughs> เป็นสีพึ่งเห็นไหมอาจารย์เฮงไพวันนะพี่ เก่าแห้งเลย หกร้อยบาท พระกิ่งเฉลิมพลครับ หกร้อยบาท หลวงพ่อเดิมมาพี่ยกชุดเลยครับเนี่ย สวยน่าใช้ เจ็ดร้อยบาท ครับพี่ผ้าสวยๆทั้งนั้นนะนี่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  พี่หนึ่งว่าถักเช็คหนึ่งสองสามนี่เลยตะกรุดหลวงพ่อลุงท่ากระบือยุคต้น นี่โคตรน่าใช้เลยพี่ เข้าไปดูใน Google นะจ๊ะเดี๋ยวจะขึ้นเลยพี่ นี่ถักสามขีดเขาเรียกว่าถักสามช่อนหนึ่งสองสามเนี่ย ตะกรุดหลวงพ่อลุง นี่แหละหลักดำๆเลยพี่หลักดำๆเห็นไหม หลักดำๆสุดยอด ตะกรุดหลวงพ่อลุงวัดท่ากระบือครับพี่เนี่ยครับพี่หกร้อยบาท โคตรน่าใช้เลยนี่ยุคแรกเลยพี่นะยุคแรกเลยนะ พี่ชอบพี่ก็โทรมานะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับพี่เดี๋ยว จะได้ไม่งงกันเนาะ แยกก่อน เอาพี่มาครับมาดูองค์ละสามร้อยคู่ละห้าร้อยนะพี่เนาะ น่าพักก็น่าซื้อเนี่ยครับ หลวงปู่ทวดบัวรอบครับพี่เนื้อนวะนี่มียาแดงด้วย สามร้อยบาท ประหลัดขิกหลวงพ่อกลวยครับพี่ ประหลัดขิกหลวงพ่อกลวย สามร้อยบาท นี่ หลวงพ่อไปร พิมพ์แต่งสวยมาก สามร้อยบาท เรายังมีสามร้อยคู่ละห้าร้อยอยู่นะพี่นะ แล้วก็ หลวงปู่ทวดเนื้อนวะพิมพ์เอปีศูนย์ห้า สวยมาก ข้าง ดูหลัง ครับพี่แล้วก็ดูก้นเห็นไหม สามร้อยบาท องละสามร้อยคู่ละห้าร้อยนะพี่นะ นี่เป็นพระกิ่งหล่อโบราณนะยุวสุทัศน์ พิมพ์หน้าตะกแตนเห็นไหม สวยนะเนี่ยฮะ เนื้อเขียวอมเหลืองพี่เนื้อโคตรเก่าเลย เก่าเก่ามาก สามร้อยบาท พิมพ์นี้ก็เป็นพระกิ่งวัดสุทัศน์ครับอีกหนึ่งพิมพ์ สวยครับ สามร้อยบาทจ้ะพี่ ปิดตาหลังแบบพ่อแก้วพี่ดู คมๆลึกๆเลยโคตรสวยเก่ามาก สามร้อยบาท แล้วก็รูปหล่อหลวงปู่หมุนพี่โอ้โหเห็นไหม นี่วัดเขาแดงหรือวัดเขาตกนี่แหละพี่สายใต้เนี่ยเขาอ้อ หูกลางๆเลยสวย เอาสามร้อยบาทพี่โอ้ยน่าใช้นะเนี่ย น่าใช้ ประหลัดขิกพ่ออีพี่ยังมีอยู่นะนี่พ่ออี เอาสามร้อย สามร้อยประหลัดขิกพ่ออี ตะกรุดหนังเสือปู่บุญ หนังเสือลงรักนี่ลงทอง สามร้อยบาทโอ้โหพี่ ราคาเนี้ยก็เอาไปออกต่อก็มีกำไรนะ อี พี เนี้ยครับ มีแบ่งปันให้ครับพี่ อย่างนกคุ้มอย่างเงี้ยพี่เนี่ยนกคุ้มพุสุกเนี่ย มีไว้แก้ด้วยเห็นไหมเนี้ยก็เอาสามร้อยครับ สามร้อยคู่ละห้าร้อยแบ่งให้นะเก็บปลายทางอะบวกห้าสิบบาทนะพี่ ถ้าโอนเงินสดผมก็ส่งให้ฟรีนะ ขออย่าปิ่นเล่นกันนะครับพี่ เนาะเพราะเสียเวลาเสียโอกาสคนอื่นเขา โอเคครับพี่ เดี๋ยวดูอีกตัวหนึ่งนะนี่ตัวนี้ตัวสุดท้ายละ ของ อี พี นี้เต่าพ่อเงินบังคารเนี่ย หางแฉกๆสวย เอาสามร้อยบาทจ้ะพี่ อี พี เนี้ยผมต้องกราบสวัสดีนะครับพี่